ถ่ายไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะ เมื่อวานครูมาหาใช่ไหม ครูมาซ่อมรถอยู่นี่แหละ
คู่ไหนเกมไหม
เออบอกว่าไม่ไปเรียนแล้วใช่ไหม เออไม่ไปก็คือไม่ไปพูดตรงๆเออ
อ๋อ
มันเลิกเรียนแล้ว
จะเรียน
เออเลิกเรียนแล้วพูดตรงๆเลิกเรียนแล้วก็คือเลิกเรียนไม่ไป
ไม่ยังไม่ได้เลิกเรียนแค่จะย้ายไปเรียนกศนเฉย
อ้าว เออคือเลิกเรียนทางนี้แล้วต่อไปก็ค่อยไปสมัครกศน เออเอาให้ง่ายๆรู้กันจบ แหม ทำตัวลับๆล่อๆอย่าไปโกหกแม่ว่าไปเรียน ใช่ไหมเจ้ากุยเออดูเจ้ากุยวะเห็นไหมไม่ไปก็คือไม่ไป ใช่ไหม สมุดดินสอเอาเข้าบ้านเลยไม่ต้องไปแอบไปซ่อนตามหลังวัด มันไม่ดี ว่าแต่ว่าสมุดดินสอเหลือไหม ถ้าเหลือเอามานี่ เดี๋ยวจะไปเรียนแทน
ไม่มี ไม่มีแต่